รวม PPV Premium Sport จากค่าย Toyota วันนี้จัดให้ สาม คันเลยนะครับ ต้องใช้คำว่า Premium เพราะว่าวันนี้รีวิวตัวบนสุดตัวแพงสุดของ Toyota Fortuner ว่าจะเป็น Legender ขับ สอง Legender ขับ สี่ หรือรวมถึง จี อาร์ Sport ที่ทำตลาดอยู่ตอนนี้นะวันนี้มี สาม คันด้วยกัน สาม คันด้วยกัน สาม รุ่นย่อย ใครที่ชอบตัวไหนก็ว่ากัน แต่วันนี้ราคาสุดพิเศษแน่นอนนะราคาสุดพิเศษแน่นอน เริ่มจากคันแรก เริ่มจากคันแรก สีโดดเด่นมาแต่ไกลไม่เหมือนใครเลยนะครับ เป็น two-tone นะครับ แดงดำนะ black top แดงดำ สองจุดสี่ Legender สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าพศ สองห้าหกสาม อ่าใครที่หาอยู่จัดไปสีโดดเด่นมากคันนี้ แต่ที่โดดเด่นกว่าสีผมว่าราคาคันนี้น่าจะฟังได้เลยนะครับ ฟังได้แน่นอนก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงให้ดู ก็จะเป็นตัวรุ่นพิเศษตกแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับออปชงออปชั่นก็จัดมาเต็มนะครับ จัดมาเต็มจัดมาเต็ม โอ้สีเด็ดมากนะภายในก็แดงภายนอกก็แดงนะรุ่นนี้นี่อ่าก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเล็กบล็อกเล็กนะครับ ในบล็อกเครื่อง สอง จี ดี ในบล็อกเครื่อง สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะได้รุ่นพิเศษ อยากได้ออปชั่นเยอะแต่อยากประหยัดนะอยากประหยัดในเรื่องของราคา แล้วก็ประหยัดในเรื่องของน้ำมันก็ตอบโจทย์นะ สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า อันนี้เบาๆเบาๆแต่ได้ออปชั่นที่ครบนะแต่ได้ออปชั่นที่ครบครบจบๆนะเป็น Dual เป็น Full แอล อี ดี อืมมีกล้องรอบคันให้เหมือนกันเห็นไหมแตกต่างก็คือเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะบล็อกเล็ก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวท็อปของค่าย พี พี วี เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่เครื่องบล็อกใหญ่นะอย่าง Fortuner เองก็จะใส่เครื่อง สองพันแปด แต่เขาทำตลาดมาดีไงคือทำรุ่นย่อยที่ใส่เครื่องบล็อกเล็กมา เน้นราคาถูก ก็เปิดตัวประมาณล้านล้านหกนะครับล้านหกแสนตอนนั้นนะเอาเลขกลมๆก่อนนะหลักหมื่นหลักพันก็ว่ากันล้านหกแสนตอนนี้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมขายอยู่ แปดเก้าเก้า คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครหา Legender รุ่นพิเศษนะ คันนี้ฝากไว้ด้วย สีแดง ภายนอกก็แดง ภายในก็ดำแดง เป็นไง สุดยอด แจ๋ว ใครหาจัดไป ก็พูดง่ายๆคือใส่ออปชั่นมาครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น multi เป็นกล้องรอบคัน เป็น cruise control เหมือนกันหมด ก็คือหายไปคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจำๆนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติขับสอง หก speed ขับสอง หก speed เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วย เดี๋ยวจะไปประตู ฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่หารถ พี พี วี ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ เบามากนะผมว่านะ ราคาพอๆกับรุ่นธรรมดา อันนี้ไม่ใช่แปลงนะ อันนี้แท้นะครับ แท้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะแท้นะครับ แท้ Legender แท้ หลายคนตกใจสอ เอาตัวแปลงหน้ามาขายหรือเปล่าราคานี้ แท้นะครับ แท้ กิ๊บกิ๊บแจมแจม แปดเก้าเก้านะครับ ใครที่หารุ่นนี้มาที่มงคลคา ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะ Toyota Fortuner เป็นสินค้า signature อยู่แล้ว เราไปกันแบบรวดเร็วนะ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรามีสอบถามเพิ่มเติม inbox ได้ ผมจะไปแบบรวดเร็วนิดนึง เพราะว่าเพราะว่ามีสามคันด้วยกันนะครับ มีสามคัน มีสามคันด้วยกันนะครับ ค่ะ อันนี้ขับสอง ไปแบบรวดเร็ว สองจุดสี่ Legender ปี ยี่สิบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขยับมาที่ใครที่ต้องการตัว Full Option นะครับ ของดีตัวแรงตัวแรงอีกคันหนึ่ง หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High สองร้อยสี่ แรงม้า กับ Legender ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปี หกห้า นะครับ จดทะเบียนปี หกห้า นะครับ ใครที่หาอยู่จัดไปจัดไป จัดแจ่มๆ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง อันนี้ก็บล็อก สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แจ่มๆ ก็เป็นตัว Full Option ละนะครับ เป็น Full Option เป็นกล้องรอบคัน เป็น Dual เป็น Dual แล้วก็เป็น Full แอล อี ดี นี่มาครบอยู่แล้ว ออปชั่นพื้นฐานติดรถมา กล้องรอบคัน กล้องหน้า เรดาร์ Adaptive Cruise Control มาครบครบ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแพงนะตอนนั้นเปิดมาล้านล้านแปดสี่เก้า หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเปิดมาหวือหวามากรถ พี พี วี โอ้โหราคาเกือบสองล้าน เพิ่งได้ออปชั่นเหล่านี้มานะ ที่ผมพูดมานี่คือ Toyota เพิ่งให้มานะ ไอ้ที่พวก พวกเรดาร์พวก Adaptive พวกกล้องรอบคันอะไรพวกนี้ แต่ก่อน Toyota ไม่ให้เลย เพิ่งมาให้ในแพลตฟอร์มของ Legender นี่แหละ แล้วก็เป็นตัวภาคภูมิใจที่เราได้พูดขายของเขาบ้าง แต่ก่อนเราไม่เคยได้พูดถึงของออปชั่นเหล่านี้ของ Fortuner นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Legender สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อจากรถเกือบล้านเก้าล้านแปดนะเหลือล้านสองก็หายไปหกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสน แจ่มแจ่ม นะแจ่มแจ่มไปดูภายในกันเพราะภายในก็จะแตกต่างกันนะ ตัวขับสองกับขับสี่ภายในจะไม่เหมือนกัน คือตัวเมื่อกี้ขับสองของ Legender มีมีทั้ง สองจุดแปด และ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็น สองจุดแปด ตัวท็อปก็จะเป็น ดำเทา นะครับนะเป็นเบาะหนังเป็นเบาะรูดำเทา แล้วแต่ใครชอบแต่บางคนเขาก็บอกว่าทำไมตัว สองจุดแปด ไม่ทำเป็นดำแดงมาเพราะว่าชอบตั้งแต่สมัย ที อาร์ ดี แล้วแต่ก็การออกแบบเขาก็ประมาณนี้นะครับเรียกมงเรียกใหม่ ก็จะเป็นตัว full option เห็นไหมเมื่อกี้ไม่มี adaptive นะ นะครับเมื่อกี้เป็น สองจุดสี่ มี Cruise Control ให้ยังไม่ใช่ adaptive อันนี้เป็น adaptive นะครับมี keep lane ให้มีเรดาร์ให้แต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะ adaptive ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งยังต้องเบรกเองอยู่ยังต้องเบรกเองยังกักกักไว้นิดนึงกักไว้นิดนึง จอกล้องถอยกล้องรอบคันก็มีมาให้ครบครบจบจบเป็นเกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน สี่ล้อ หก speed Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Normal Sport มีครบ จบจบ ขับดีขับสนุก สองร้อยสี่ Full Option จัดไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อันนี้ประมาณว่าก็พอๆกับคันแดงเมื่อกี้คือเป็น black top นะครับเป็น two-tone ภายนอกสีขาวดำภายในก็จะเป็นโทนสีออกเทาๆขาวดำเหมือนกัน นะภายนอกกับภายในพอๆกันเหมือนเหมือนกัน นี่คือ Fortuner Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตัวท็อปยางใหม่สี่เส้น ใช้งานยาวๆ ชุดนี้เป็นรถแบบ part เดิมนะ part เดิมคือยังไม่มีการไปตกแต่งในชุดแต่งเพิ่มเติมยังเป็น part เดิมๆอ่าเหมือนที่มาจากโรงงานนะเหมือนที่มาจากโรงงานยังไม่เน้นแต่งยังไม่เน้นแต่งเพราะ Fortuner ตัวแต่งผมก็มีที่ใส่ทรงสเกิร์ตใส่ชุดยงชุดยกมาก็นี่แต่อันนี้ขอขายแบบ พี พี วี Premium Sport แบบรถบ้านรถเดิมๆนะครับรถบ้านรถเดิมๆเพราะว่าชุดนี้ ขายสดได้หมดไม่ติดเรื่องภาษีนะ นะครับขายสดขายผ่อนได้หมดไม่ติดเรื่องภาษี สบายๆขายสดขายผ่อนมีรถมาตีแรกตี turn ตีเปลี่ยนดาวมากดาวน้อยว่ากันเพราะว่ารถกลุ่มนี้ถือว่าปีเขายัง ยังใหม่อยู่นะครับยังใหม่อยู่รถปีหกสี่หกห้าพูดง่ายๆคือรถ สี่ห้า ปีนะรถ สี่ห้า ปีสามารถจัดไปนั้นได้สบายๆมาดูกันคันที่ อีกหนึ่งคันที่ไม่ค่อยมีรถในตลาด Fortuner จี อาร์ Sport Fortuner จี อาร์ Sport นะ ของดีตัวแรงจากค่าย Toyota ที่ทำตลาดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะก็เป็นบล็อกเครื่องเดียวกันกับอ่า Legender บล็อกเครื่องเดียวกันก็คือ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าเพียงแต่ว่าตัวปัจจุบันอาจจะขยับจาก สองร้อยสี่ เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แต่บล็อกนี้ยังเป็นบล็อกแรกอยู่ก็คือเป็น สองร้อยสี่ ม้าอยู่นะครับเดี๋ยวจะว่าข้อมูลไม่ถูกต้องไปอ่านหน้าเล่มมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> สวยๆเดิมๆอยู่แล้วนะครับรถกลุ่มนี้ไม่ต้องห่วงรถราคาเป็นล้านในเรื่องของ body ความสวยความเดิมต่างๆนะรับประกันความพอใจ กิ๊บกิ๊บนะกิ๊บกิ๊บอยู่แล้ว ก็เป็นบล็อกปัจจุบันที่ โตโยต้าใช้อยู่ทั้งใน Fortuner แล้วก็ Revo นะครับ Revo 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 ต้องเป็นตัวท็อปนะเป็น จี อาร์ Sport ถึงจะได้บล็อกเครื่องตัวนี้ก็คือบล็อก สองร้อยสี่ แรงม้าบิด ห้าร้อย นิวตันคือตัวนี้ รถใหม่เปิดตัวก็หวือหวาตอนนั้นล้าน ล้านเก้า ครับล้านเก้าแสนเนี่ยยังไม่ว่าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าวันนี้ล้านเก้าแสนเกือบสองล้าน อืมก็หวือหวาพอสมควรอยู่ตอนนี้ผมขาย หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับจากล้านเก้าเหลือล้านสี่ก็ห้าแสน หนึ่งหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับรถ จี อาร์ Sport สวยๆ ตัวจบตัวแรงนะครับออปชั่นก็เหมือนกับ Legender นะให้มาครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันเป็น Adaptive ให้มาครบเหมือนกัน จบๆเหมือนกันเป็นหน้าเป็น Dual เหมือนกันนะครับ Sequential เหมือนกันได้มาครบนะครับนี่ แต่ว่าลายแม็กจะไม่ใช่ two-tone เหมือนกับตัว Legend นะครับจะเป็นรมดำมานะครับเป็นรมดำขอบยี่สิบมา Gazoo Racing ก็ต้องแบบดำดุดันหน่อยนะครับเป็นแบรนด์ที่ เป็นของแต่งที่อยู่ในรถโตโยต้าที่เป็นรถทางเรียบ จี อาร์ Sport Gazoo Racing นี่ ทุกอย่างโลโก้โลโก้ก็จะเป็น จี อาร์ ก็จะเป็นเหมือนเบาะเบาะ Alcantara นะเบาะ bucket เหมือนเบาะเบาะ Alcantara เบาะรถหรูอะ มันอยู่ใน Alphard Vellfire เบาะตัวเดียวกันแบบเดียวกันนะครับเป็นเบาะดำเดินได้ด้ายแดงนะแล้วก็ตัดกับคาร์บอน Kevlar อารมณ์พอๆเหมือนกับแบบ อ่า ที อาร์ ดี นะครับ ที อาร์ ดี Sportivo ก็จะตกแต่งแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าของ จี อาร์ Sport จะเน้นเหมือนแบบแบบ รถ เอส ยู วี ที่เป็น Luxury นะสังเกตว่าภายในเหมือนรถนำเข้าที่เป็นรถ Alphard Vellfire อะไรพวกนี้นะครับตัวเบาะนะพูดถึงตัวเบาะของเขาภายในก็จะดูแบบ หรูหราพรีเมียมผมถึงใช้คำว่า พี พี วี Premium Sport ไง นะครับนะตัวแรตัวจบ หนึ่งสามเก้าเก้า นี่คือตัวแรงสุดตัวบนสุด นะบนยอดดอยของ Fortuner เลยอ่าแต่ผมได้มือสองมาขายเรื่อยๆนะอันนี้ได้มาแล้วก็สวยๆคันนี้ก็ เจ็ดหมื่น โล นะครับ เจ็ดหมื่น กิโลแจ่มๆ ภายในภายนอกกิ๊บกิ๊บ ภายในภายนอกกิ๊บกิ๊บเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปี หกสี่ หกห้า ใครหาใช้งานอยู่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอืมเพราะว่า Fortuner ผมบอกไปแล้วผมมีทั้งตัวถูกแล้วก็ตัวแพงนะครับก็พูดง่ายๆคือตัวนี้คือตัวรุ่นท็อปสุดสูงสุดของร้านเราตอนนี้คือ Fortuner จี อาร์ Sport นะครับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะไมล์น้อยไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลใครที่หาใช้งานแล้วแต่ว่าชอบตัวไหนขับสองขับสี่ จี อาร์ Sport หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Legender ขับสี่ปียี่สิบเอ็ด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ขับสองสีแดงนะครับปี สองพันยี่สิบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจอยากจะได้พรีเมียมคันไหนยกหูสายตรงหาสสัปดาห์ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 สายตรงสสักดาสามคันนี้ช้าไม่ทันสวัสดีครับ